สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและก็เด็กๆทุกคนนะคะ กลับมาพบกับครูเหมียวเหมียวเมียวเมียวอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะครูเหมียวจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องประโยชน์ของบ้านค่ะ ประโยชน์ของบ้านเป็นอย่างไร เด็กๆพอรู้ไหมคะ ตอนนี้นะคะครูเหมียวอยู่ที่หน้าบริเวณตึกอนุบาลค่ะ ตึกอนุบาลค่ะมาเดินเล่นที่สนามหญ้าหน้าตึกอนุบาลนะคะ ตึกอนุบาลก็รูปร่างหน้าตาเหมือนบ้านเลยใช่ไหมคะ คือบ้านหลังหนึ่งของเด็กๆค่ะ บ้านที่มีครอบครัวใหญ่มีเพื่อนๆหลาย ๆ คนเลย เดี๋ยวครูเหมียวจะพาเด็กๆขึ้นตึกไปเรียนรู้เรื่องบ้านนะคะ เด็กๆ อยากไปเรียนรู้แล้วหรือยังคะ ถ้าอยากเรียนรู้แล้ว ไปขึ้นตึกพร้อมครูเหมียวเลยค่ะ up up แปลว่าขึ้นนะคะ U P up เดี๋ยวเราไปขึ้นตึกกันเลยดีกว่าค่ะ เด็กๆ คะ ถึงหน้าบริเวณบันไดอาคารอนุบาลแล้วนะ เดี๋ยวเราจะ up up U P up please go up กรุณาขึ้นไปบนตึกค่ะ up up เด็กๆ ครูเหมียวหาของอยู่ค่ะ ของไม่รู้อยู่ที่ไหนค่ะ ไม่รู้หายไปไหนค่ะครูเหมียวเอาวางไว้บนโต๊ะแท้ๆ แต่ไม่รู้ของหายไปไหนครูเหมียวเข้าไปใต้โต๊ะเพื่อจะไปหาของค่ะ under under ใต้ under the table under the table ลงไปใต้โต๊ะค่ะ เดี๋ยวครูเหมียวจะไปดูใต้โต๊ะนะคะ ว่าใต้โต๊ะเนี่ยมีของที่ครูเหมียวหาอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเด็กๆ ไปดูกันค่ะ ว่าใต้โต๊ะ under the table under the table มีของหรือเปล่า มีของที่ครูเหมียวหาอยู่หรือเปล่าอ๋อนี่ค่ะ เจอแล้ว ใครไม่รู้ว่ากระดาษเทชชู่ ของครูเหมียวไปซ่อนใต้โต๊ะ ใต้ under under U N D E R under ใต้ วันนี้นะคะครูเหมียวพาเด็กๆไปรู้คำศัพท์นะคะที่ขึ้นต้นด้วยตัว U สองคำนะคะ up ขึ้น under ใต้ค่ะจำไว้นะคะเด็กๆค่ะ เราขึ้นตึกกันมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้นะคะ หน่วยที่ 9 กันต่อนะคะ หน่วยที่ 9 ค่ะ หน่วยที่ 9 นะคะ สาระการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมนะคะ รอบตัวเด็กนะคะ เรายังอยู่ที่เรื่องบ้านของฉันนะคะ ก็สอนโดยครูเหมียวนะคะ สุพรรษาเกิดปาดค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ตรงกับวันพฤหัสบดีนะคะพฤหัสบดีสีส้มค่ะพฤหัสบดีสีส้มนะคะ หรือว่า ภาษาอังกฤษอ่านว่า Thursday Thursday วันพฤหัสบดีสีส้มค่ะ ซึ่งตรงกับวันที่ 26 สิงหาคม 2564 นะคะ วันนี้ครูเหมียวจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องประโยชน์ของบ้านค่ะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เรื่องที่ 3 เรื่องที่ 3 ประโยชน์ของบ้านค่ะ ประโยชน์ของบ้านเป็นอย่างไร เด็กๆไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆเห็นภาพไหมคะ นี่คือรูปภาพนะคะ รูปภาพอะไรเอ่ย รูปภาพบ้านค่ะ เป็นบ้านปูนนะคะ บ้านชั้นเดียว เป็นบ้านปูนนะคะ นี่ข้างล่างนี้ เขาเรียกว่าใต้ถุน ใต้ถุนนะคะ แล้วนี่ที่น้องก้องกำลังเดินขึ้นบันได เขาก็เรียกว่าบันไดนะคะ บันไดนะคะครูเหมียวมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาฝากนะคะ เมื่อตอนต้นคลิปนะคะครูเหมียวมีคำศัพท์ ใช่ไหมคะคำศัพท์มาสอนเด็กๆด้วย แทรกเข้าไปในเนื้อหาใช่ไหมคะ ที่อ่านว่า up up ก็แปลว่าขึ้นค่ะ ในที่นี้กำลังเดินขึ้นบันไดนะคะภาษาอังกฤษอ่านว่า up นะคะ up up สะกดด้วย U P up ขึ้นนะคะ แล้วไปดูข้างล่างนี้นะคะ เขาเรียกว่าใต้ถุน มีคำศัพท์ซ่อนอยู่ตรงนี้ ตัวอะไรอยู่ใต้ถุนคะ แมวค่ะ แมวอยู่ใต้ถุนนะคะคำว่าใต้ก็คือ under ที่ครูเหมียวหาของใต้โต๊ะไงคะ under สะกดด้วยตัว U ค่ะ U N D E R under แปลว่าใต้ค่ะ เด็กๆนะคะ มีแบบฝึกหัดให้ทำด้วยนะคะ แบบฝึกหัดอยู่ที่บันทึกร่องรอยเล่ม 2 หน้า 13 ค่ะ อยู่ที่บันทึกร่องรอยเล่ม 2 หน้า 13 ค่ะ เด็กๆลองไปเปิดดูนะคะว่าเขาให้เด็กๆทำอะไร เด็กๆมาอ่านอีกรอบนะคะ U P up ขึ้น U N D E R under under ใต้ เดี๋ยวเรานะคะมาทบทวนนะคะ ส่วนประกอบของบ้านอีกสักหนึ่งครั้งนะคะครูเหมียวได้บอกไปคร่าวๆแล้วใช่ไหมคะว่าส่วนประกอบของบ้านมีอะไรบ้าง เด็กๆเด็กๆเห็นหน้าตาแบบนี้คืออะไรคะ เดี๋ยวเด็กๆทำท่าตามครูเหมียวนะคะ ยกแขนขึ้นมาทั้งสองข้างนะคะ ยกแขนขึ้น แล้วเอามือทั้งสองข้างติดกันแบบนี้นะคะ นี่คือหลังคาค่ะ ยกมือขึ้นมาสองข้างแล้วเอามือติดกันแบบนี้นะคะ ท่าทางแบบนี้คือหลังคาค่ะแล้วนี่ล่ะคะ นี่ล่ะคะคืออะไร นี่คือประตูนะคะ ส่วนประกอบของบ้านประตู เดี๋ยวเด็กๆนะคะ นิ้วนะคะ เอานิ้วขึ้นมาค่ะ และเด็กๆนะ ก็วาดนะ วาดไปในอากาศ วาดขึ้น เฉียงไปทางนู้นและลงมาข้างล่าง นี่คือประตู อีกรอบนะคะ นิ้ววิเศษ เขียนขึ้น ไปข้างๆ แล้วก็ลากลงมา นี่คือประตูค่ะ แล้วนี่อะไรคะ นี่คือส่วนประกอบของบ้านเรียกว่าอะไรคะ หน้าต่างค่ะเด็กๆ หน้าต่าง เด็กๆคะเด็กๆชูมือขึ้นมาสองมือนะคะ แล้วเด็กๆก็ผลักไปข้างหน้า แล้วเด็กๆก็เปิดออกค่ะ เอาใหม่นะคะ ยกมือขึ้นมาค่ะ ผลักไปข้างหน้าแล้วก็เปิดออกค่ะ นี่คือหน้าต่างนะคะ ต่อไปล่ะคะ นี่คือส่วนประกอบอะไรของบ้านคะครูเหมียวเพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างนะคะ นี่คืออะไรเด็กๆพอเดาออกไหมคะ เดี๋ยวครูเหมียวจะทำท่าให้ดู ยกมือขึ้นมาระดับอกนะคะ แล้วเด็กๆก็ทำมือถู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 แบบนี้ค่ะ ถูถู เด็กๆลองเดาดูสิคะว่าครูเหมียวทำอะไร ยกมือขึ้นมาระดับอกแล้วก็ถูถูค่ะ ถูไปค่ะ ถู เด็กๆว่านี่คืออะไรคะ นี่คือผนังบ้านนั่นเองค่ะ ส่วนประกอบอีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้ก็คือผนังบ้านค่ะ ไหนยกมือขึ้นมา ถูค่ะ ถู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 ผนังบ้าน ถูถูถู เด็กๆรู้ท่าทางและส่วนประกอบของบ้านไปแล้วใช่ไหม เรามาลองทบทวนอีกสักหนึ่งครั้งนะคะ เดี๋ยวครูเหมียวจะทำท่าให้ดู แล้วเด็กๆทายนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ส่วนประกอบของบ้าน ส่วนที่หนึ่ง คืออะไรคะ ส่วนประกอบของบ้านส่วนที่สองนะคะ คืออะไรคะ ส่วนประกอบของบ้านส่วนที่สามนะคะ ส่วนประกอบของบ้านส่วนที่สี่ค่ะ เด็กๆทายถูกไหมคะ ว่าแต่ละส่วนที่ครูเหมียวทำท่าทางเนี่ยเป็นส่วนประกอบของ บ้านที่เรียกว่าอะไรกันบ้างนะคะ เด็กๆไปลองทำดูนะคะ แล้วไปลองทายคุณแม่ดูสิคะว่าคุณแม่จะทายถูกหรือเปล่างั้นเดี๋ยวเด็กๆนะคะ ไปรู้จักส่วนประกอบของบ้านกับครูเหมียวอีกนะคะ ว่าส่วนประกอบของบ้านแต่ละส่วนมีความสำคัญอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ ส่วนประกอบที่1ค่ะ นี่คืออะไรคะเด็กๆพอรู้ไหมคะ คือหลังคานั่นเองค่ะ หลังคาบ้านนะคะ ส่วนต่อไปนะคะ ส่วนที่2คืออะไรคะก็คือประตูบ้านนั่นเองค่ะ ส่วนที่3ล่ะคะ นี่ ส่วนที่3คืออะไรคะเด็กๆ คือ หน้าต่างของบ้านนั่นเองค่ะ แล้วส่วนที่4ล่ะคะ นี่ค่ะ ส่วนที่4คืออะไรคะ ส่วนที่4คืออะไรคะ ผนังบ้านนั่นเองค่ะ